เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวของแคร์นะคะที่จะเป็นตัวเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วให้กับรถนั่นเองนะคะแค่เราแบบว่าฉีดลงไปตัวนี้เนี่ยจะช่วยเขาเรียกว่าทั้งเคลือบสีรถป้องกันน้ำเกาะแล้วก็เคลือบเงาด้วยเรียกว่าพออินวันเลยจริงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผลิตจากสหรัฐอเมริกาะะไม่ทรํรลายสีรถมากกว่านั้นก,ก็ยังปกป้องรถเราได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนนี้เราก็มาลองติดแคร์เอาไว้แล้วนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายมากก็คือ เราก็แค่ฉีดลงไปเลยนะคะบริเวณผิวรถฉีดให้ทั่วๆไปได้เลยเสร็จปุ๊บก,ก็ใช้ผ้านะคะเช็ดซิเลยตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเคลือบสีผิวของรถเราแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็หน้าฝนนะหรือว่าบางทีแบบไม่ใช่หน้าฝนะนอ่ะถนนมีน้ําขังมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกระเด็นมาที่รถเราได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบกันน้ําด้วยนะจะช่วยให้ น้ำเนี่ยเวลามันกระเด็นมาที่รถเราหรือฝนตกรถเราจะเหมือนเหมือนใบบัวเลยนะคะที่น้ํามันจะเป็นแบบว่าเม็ดเม็ดหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะเราสังเกตเลยเนี่ยสองข้างสีรถอะ่ะต่างกันชัดเจนเลยฝั่งนี้มันมันสีมันจะไม่ไม่ชัดมันจะดูมีฝุ่นๆุ่นหน่อยแล้วก็ฝั่งเนี้ยเงาขึ้นมาชัดเจนมากนะคะเหมือนเคลือบ เคลือบแก้วขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยจะเห็นชัดว่าสีด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้งฝุ่นฝุ่นแล้วก็ความเงาของรถเนี่ยต่างกันมากๆเลยทางที่ใช้กับท้างที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอยา่างแรกคือความเงายิ่งสังเกตเห็นในกล้องเนี่ยจะยิ่งชัดมากเลยลก็คือมันตรงเนี้ยเงาวับขึ้นมาเลยส่วนฝั่งที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะดูมีมแบบฝุ่นฝ <ๆ S 2> <ๆ S 1> ุ่นเกาะอะไรอย่างนี้ๆๆแล้วก็ยิ่งถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือน,น,น,นเป็นชั้นฟิล์มเคลือบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งย่ะเพื่อ สองข้างหลังจากที่เราลงน้ําไปแล้วเนี่ยฝั่งที่เราเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ของแครเนี่ยน้ำนะจะเป็นเกาะตัวเป็นเม็ดๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงแต่ฝั่งที่เราไม่ได้เคลือบนะะถ้าเราสังเกตเนี่ยน้ำก็จะแบบเปียกโลแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะทิ้งคาบไว้เป็นคาบน้ําแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงลงมาแล้วก็ไม่มีทิ้งคาบน้ำนเอาไว้ชีวิ แล้วเราไม่ได้เคลือบได้แค่สี่รถนะคะเราสามารถเคลือบได้ทั้งกระจกรถเราเลยแล้วก็เอาผ้าแห้งแล้วเราก็เช็ดลงไปแบบนี้ใสกิ้งมากๆเลยอะตรงนี้เห็นเห็นข้างในรถแบบชัดมากนี่คือความต่างของข้างที่เคลือบแก้วแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้เคลือบนะะกระจกเนี่ยควนะามใสต่างกันมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลากระจกโดนน้าเนี่ยข้างที่ยังไม่ได้เคลือบ น้ำก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าข้างที่เคลือบแล้วนะคะน้ําก็จะไหลลงไม่เกาะอ,อยู่ที่กระจกเราตัวผลิตภัณฑ์ของแค่นะคะเราสามารถลงได้แบบเรียกว่ารอบคันเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าหลังจากที่กระจกของเราเนี่ยเคลือบแก้วนะด้วยผลิตภัณฑ์ของแค่แล้วเนี่ยเวลาที่โดนน้าเนี่ยเป็นยังไงสังเกตได้เลยเรื่องของความเงาแล้วก็ความใสของกระจกเรานะคะใสกว่าเวลาที่เราไม่ลงน้ํายาเคลือบเลย หลังจากที่กระจกของเราเคลือบแก้วด้วยแคร์แล้วนะะไม่ว่าจะโดนน้ําหนักแค่ไหนเนี่ยน้ําจะไหลลงทั้งหมดแล้วก็สําคัญเลยคือไม่ทิ้งคราบไว้ที่กระจกเราโอเครวมถึงโคมหน้ารถของเรานะคะเราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วของแคร์เนี่ยเคลือบได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าป้องกันช่วยป้องกันเรื่องของคราบเหลืองหรือว่าคราบต่างๆที่มันจะมาเกาะไปหน้ารถของเรานะคะก็จะเพิ่มความเงางามให้กับ รถเราไปอีกแมวถ้าเกิดว่าโคมหน้ารถเราเนี่ยใสกิ้งเลยนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้เคลือบแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกันตัวเคลือบแก้วของแพนะคะไม่ได้ใช้แค่ได้กับตัวรถหรือกระจกเท่านั้นยังใช้กับล้อแมตได้ด้วยนะคะเวลาที่รถเราขับไปเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วต้องเจอฝุ่นเจออะไรมากมายนะ,ะเดี๋ยวเรามาลองเคลือบแก้วลงดูกันเพราะว่าเวลาล้อรถเนี่ยขับรถไปน้ํากระเด็นหรือบางทีเราจอดอยู่เฉยๆนะคะสุนัขมา ีใ่ใส่กนอะไรอีกอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องห้ามไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนแบบรักรถนี่จะเข้าใจเลยเราอยากจะให้ล้อเราเนี่ยมันล้อแม็กเงาๆสวยๆอยู่ตลอดนะรถเราก็จะเพิ่มเสน่ห์ให้รถเราแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองความ่างานะของข้างที่เราลงตัวเคลือบแก้วของแครนะ์แล้วกับข้างที่เราไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะความใหม่แล้วก็ความเงา ของแม่กเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆและที่เราสาธิตกันไปเมื่อกี้นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะสเปรเครือบแก้วเซรามิกของแรนซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะ,ะพลังคูณ2เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นําเข้ามาจากสาหรัฐอเมริกาด้วยขวดเดียวเอาอยู่ทั้งเคลือบทั้งเอ่อสีล้ดเคลือบกระจกเวลาที่โดนน้าหรืออะไรนะคะเคลือบไปถึงล้อมแหกสำหรับใครที่สนใจนะ,ะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอินบิโก้ได้ทุกที่เลยนะคะ